สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาไทย สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องคำกริยากันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้เรื่องคำกริยากันเลยค่ะ คำกริยาสื่ออาการ ฝึกอ่านและสังเกตคำกันนะคะเด็กๆ กวางเขางามหนุ่มตัวหนึ่งภาคภูมิใจในเขาของมันมาก มันคิดว่าเขาของมันนั้นดูสวยงามกว่าเขาของกวางตัวอื่นๆ มันมักจะกินหญ้าในที่โล่งๆ เพราะกลัวเขางามจะหักหากเกี่ยวกิ่งไม้ วันหนึ่ง กวางเขางามเห็นกระทิงยืนกินหญ้าอยู่จึงพูดโอ้อวดขึ้นว่า เขาของท่านมีนิดเดียว ไม่งามเท่าเขาของเราเลย กระทิงได้ฟังดังนั้นจึงตอบว่า ถึงเขาของข้าจะมีนิดเดียว แต่ก็สามารถทำให้เจ้าหยุดพูดโม้ได้ ว่าแล้วเจ้ากระทิงก็พุ่งเข้าขวิดกวางล้มลง ทำให้เขางามของมันหักในทันที เรามาสังเกตคำกันนะคะ คิด ล้ม ยืน โอ้อวด ภาคภูมิใจ คำเหล่านี้เป็นคำกริยาอกรรม กิน เกี่ยว ขวิด ฟัง เห็น คำเหล่านี้เป็นคำกริยาสหกรรม เด็กๆยังคงสงสัยอยู่ใช่ไหมคะว่าคำกริยาอกรรมกับคำกริยาสหกรรมคืออะไร เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันค่ะว่ามันคืออะไรกันนะคะ คำที่บอกอาการหรือบอกสภาพของคน สัตว์ พืช สิ่งของ เครื่องใช้ เราเรียกว่าคำกริยาค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ นอน วิ่ง หัวเราะ คำเหล่านี้เป็นคำกริยาที่ใช้บอกอาการนะคะเด็กๆ คำกริยาที่นักเรียนควรรู้จักมี2ชนิดค่ะ ได้แก่ คำกริยาอกรรมหรืออกรรมกริยา คำกริยาสหกรรมหรือสหกรรมกริยานั่นเองค่ะ เราไปดูความหมายของทั้งสองคำกันเลยนะคะว่าทั้งสองคำนี้มีความหมายว่ายังไงบ้าง เด็กๆจะได้เข้าใจ คำกริยาอกรรม คำกริยาอกรรมหรืออกรรมกริยา คือคำกริยาที่สมบูรณ์ในตัวไม่ต้องมีกรรมมารับ ตัวอย่างคำที่เป็นอกรรมกริยาเช่น เดิน นอน วิ่ง ไป มา หัวเราะ ร้องไห้ สุข ว่ายน้ำ ซึ่งถ้าเมื่อรวมกับประโยคแล้ว ก็ไม่ได้ทำให้ประโยคเสียความหมายเดิมไป เช่น เด็กร้องไห้เสียงดัง ฉันเดินเร็วมาก ซึ่งสังเกตตรงตัวสีแดงนะคะว่าเมื่อเราตัดไปแล้วความหมายยังคงเดิม อย่างเช่นเด็กร้องไห้เสียงดัง เราตัดคำว่าเสียงดังออก เหลือเด็กร้องไห้ ก็ยังคงมีความหมายเป็นการแสดงกริยาเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ มะม่วงสุก สุก เป็นคำกริยา น้องร้องไห้ ร้องไห้เป็นคำกริยา พี่ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ เป็นคำกริยา เรามาดูอันต่อไปนะคะ คำกริยาสหกรรม สหกรรมกริยา หรือกิริยาสหกรรม คือคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารับ ตัวอย่างคำที่เป็นกริยาสหกรรม เช่น กิน ตี จับ สร้าง มอง ดม ซึ่งถ้าเอาคำพวกนี้มารวมกับประธานแล้วความหมายจะยังไม่ชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันจับ คนที่ฟังก็จะต้องถามต่อไปว่า ฉันจับอะไร ฉันกิน คนที่ฟังก็ต้องถามต่อไปว่า กินอะไร เธอมอง คนที่ฟังก็ต้องถามต่อไปอีกว่า เธอมองอะไร ซึ่งเป็นคำที่ยังมีความหมายไม่ชัดเจนนะคะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เราก็จะรู้ได้เลยว่าคำว่าจับ กิน มอง เป็นคำกริยาแบบสหกริยานั่นเองค่ะ คุณครูมีประโยคที่เป็นสหกรรมกริยามายกตัวอย่างให้เด็กๆดูกันนะคะ เรามาดูที่ประโยคแรกกันก่อนเลยค่ะ ประโยคแรก พ่อค้าขายผลไม้ คำว่าขายเป็นคำกริยา ผลไม้เป็นกรรม ขายเป็นกริยาซึ่งแสดงอาการนะคะ พ่อค้าขายถ้าไม่มีคำว่าผลไม้เข้ามา เราจะไม่รู้เลยว่าพ่อค้าขายอะไรนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคที่2กันนะคะ ชาวนาขี่ควาย ขี่ เป็นกริยา ควาย เป็นกรรม ซึ่งคำว่าควายมาช่วยขยายคำว่าขี่นั่นเองค่ะ ทำให้เรารู้ว่าชาวนาขี่อะไร ประโยคที่3นะคะ แม่ถือตะกร้า ถือ เป็นคำกริยา ตะกร้าเป็นกรรมนั่นเองค่ะ อ่านเขียนคล่องต้องฝึกฝน เรามาดูคำกริยาอกรรมกันนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง แล่น หัก งอน ง่วง ออก โกหก ซื่อสัตย์ ยินดี พักผ่อน เข้มแข็ง คำเหล่านี้เป็นคำกริยาอกรรมนะคะ เรามาดูคำกริยาสหกรรมบ้างค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีคำว่าสาน เกี่ยว ทุบ ประหยัด ชักชวน บริโภค เปลี่ยนแปลง เผยแพร่ ต้อนรับ โอบกอด คำเหล่านี้ถือเป็นกริยาสหกรรมนะคะ คุณครูมีตัวอย่างประโยคมาให้เด็กๆดู ประโยคแรก เช้านี้แดดออกดี เหมาะที่จะนำผ้าห่มไปผึ่งแดด ออก เป็นคำกริยาอกรรม หมายถึงอาการเคลื่อนที่ไปข้างนอกหรือพ้นจากที่ปิดบังนั่นเองค่ะ มาดูประโยคที่2กันนะคะ คนไทยต้องซื่อสัตย์และรักประเทศไทย ซื่อสัตย์เป็นคำกริยาอกรรม หมายถึงประพฤติตรงและจริงใจไม่คิดทรยศ มาดูประโยคที่3กันค่ะ น้องร้องไห้อยู่ในห้องนอน ร้องไห้เป็นคำกริยาอกรรม หมายถึงการที่น้ำตาไหลเพราะรู้สึกเสียใจนั่นเองค่ะ เด็กๆมองเห็นคำกริยาที่คุณครูมาร์คเป็นสีแดงไว้อยู่ใช่ไหมคะ คำกริยาเหล่านี้ถึงไม่มีกรรมมาเป็นส่วนขยาย คำกริยาที่อยู่ในประโยคก็ยังทำให้ประโยคมีใจความสมบูรณ์นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่เป็นสหกรรมกริยากันบ้างค่ะ ประโยคแรก เด็กฉลาดต้องบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ บริโภคเป็นคำกริยาสหกรรม หมายถึงการกินค่ะ ประโยคที่2 กระทรวงสาธารณสุข เผยแพร่ความรู้เรื่องการป้องกันโรคไวรัสโคโรนา เผยแพร่เป็นคำกริยาสหกรรม หมายถึงโฆษณาให้แพร่หลาย มาดูประโยคที่3นะคะ ครูชักชวนลูกศิษย์ให้ช่วยกันปลูกต้นไม้ ชักชวนเป็นคำกริยาสหกรรม หมายถึงการชวนให้ทำด้วยกันค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าคำกริยาที่คุณครูมาร์กไว้เป็นสีแดง ถ้าไม่มีส่วนที่เป็นกรรมมาขยายคำกริยาเหล่านี้ จะทำให้ประโยคไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นคำกริยาสหกรรมต้องมีกรรมเข้ามาขยายประโยคของประธานนะคะ เพื่อให้ประโยคสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาสรุปความรู้วันนี้นะคะ คำกริยาเป็นคำที่บอกอาการหรือบอกสภาพของประธานในประโยค ซึ่งอาจจะไม่ต้องการกรรมหรือต้องการกรรมก็ได้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีภาพมาให้เด็กๆลองทายกันดูซิว่า คำกริยาที่เด็กๆเห็นในภาพ มีคำกริยาอะไรบ้าง เด็กๆลองจินตนาการตามภาพนะคะ คิดตามไปด้วย แล้วก็ลองทายกันดูสิคะว่า ในภาพนี้ มีคำกริยาอะไรบ้าง เด็กๆจะทายถูกกันหรือเปล่าคะ ดูอันแรกนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ คำกริยาคำแรกเป็นอะไรนะ เด็กๆทายถูกกันไหมคะ ค่ะสำหรับคำกริยาคำแรกคือคำว่ายินดีนั่นเองนะคะ เรามาดูคำต่อไปค่ะ เอ๊ะคำต่อไปเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ เด็กๆพอจะคิดออกไหมคะว่าคำกริยานี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ เด็กๆลองคิดตามนะคะ เป็นคำว่าโอบกอดนั่นเองค่ะ เรามาดูที่คำต่อไปกันเลยค่ะ เอ๊ะคำนี้คือคำว่าอะไรนะ เด็กๆคิดออกไหมคะ ลองทายกันดูสิคะว่าเห็นภาพแล้วเป็นคำกริยาว่าอะไรเอ่ย ค่ะ เป็นคำว่าต้อนรับนั่นเองนะคะ ง่ายไหมคะ มาดูคำต่อไปกันเลยค่ะ เอ๊ะ เขากำลังทำอะไรอยู่นะ คำกริยาที่แสดงอาการนี้เป็นคำว่าอะไรคะ เด็กๆคิดออกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ คำกริยาคำนี้คือคำว่ากินนั่นเองค่ะ ดูคำต่อไปนะคะ เอ๊ะ คำนี้จะเป็นคำว่าอะไรนะ เด็กๆคิดออกกันไหมคะ เด็กลองทายกันดูสิคะว่าคำนี้คือคำว่าอะไรคะ คือคำว่าหักนั่นเองค่ะ มาดูคำต่อไปสิ เอ๊ะ เขากำลังทำอะไรอยู่นะ เด็กๆคิดออกไหมคะว่าคำนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไร คิดออกกันหรือยังคะ เด็กๆลองคิดตามไปด้วยนะคะ ค่ะ คำนี้คือคำว่าจับนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำกริยาต่างๆแล้ว ซึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองตั้งใจฝึกฝน ตั้งใจอ่านทุกวันดูนะคะ หลังจากนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำ เด็กๆอย่าลืมเข้าไปทำกันนะคะ สวัสดีค่ะ